สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปายเมื่อสุขุสุขคนค่ะวันนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็มาพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชมบรรยากาศของประเพณีบุญข้าวสารทค่ะ เป็นประเพณีบุญของอีสานเรานะคะ พี่น้องค่ะ ที่เราจะจัดทำขึ้นของทุกๆปีนะคะ ในบุญข้าวสารทของเรานะคะ ตรงที่เราเห็นก็จะเป็นข้าวน้อยนะคะ ที่เราห่อใส่ใบตองนะคะ เพื่อเอามาอุทิศบุญให้กับ บรรพบุรุษของเรานะคะ พี่น้องคะแล้วก็จะมีผู้คนที่เข้ามาทำบุญเยอะค่ะ พี่น้องคะในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีสำคัญของทางอีสานเรานะคะ พี่น้องคะ เราก็จะทุกคนก็จะทำห่อข้าวน้อยนะคะ ก็จะมีผลหมากรากไม้มีขนมมีข้าวสากนะคะ มีหมากมีพลูนะคะ ห่อเป็นห่อเล็กๆยาวๆแบบที่หมอลำศิริพรทำในคลิปที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นก็เข้าไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะคะ พี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ ผู้คนก็จะมาเยอะเลยค่ะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาดู บรรยากาศชมบรรยากาศทางวัดของเราเลยนะคะ อันนี้ที่วัดบ้านโนนสำนักนะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พี่น้องคะ ผู้คนก็จะเข้ามาร่วมทำบุญในวันนี้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีสำคัญของคนอีสานเรานะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด ตรงที่รับบริจาคค่ะ ผู้คนที่อยากร่วมทำบุญก็จะมาบริจาคได้ที่จุดนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็ฟัง สวดมนต์ก่อนนะคะ สวดมนต์ถือศีลนะคะ ธรรมทานก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่พระสวดมนต์เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว เราก็จะ มาเอาข้าวน้อยไปห่อไปห้อยไปแขวนไว้ตามต้นไม้กันเลยจ้ะปะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาห่อข้าวเราเลยนะคะ พี่น้องขาตามกันไปเลยจ้า ตอนนี้เราได้ห่อข้าวน้อยมาแล้วนะคะ เราก็จะ ไปตามจุดต่างๆในวัดนะคะ ตามต้นไม้ต่างๆนะคะ พี่น้องคะไปเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าเราทำกันยังไงนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้องทางก็จะแฉะหน่อยนะคะ ก็เลยไม่อยากแต่งตัวแบบสวยมากนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> กลัวผ้าถุงมันเปื้อนนะคะ กลัวเสื้อผ้าเปื้อนค่ะ ก็เลยแต่งตัวแบบธรรมดาเรียบร้อยมานะคะ นี่ค่ะ พี่น้องก็จะเห็นนะคะห่อข้าวที่เราจะเอามายายไว้เอามาห้อยเอามาแขวนไว้นะคะ ในห่อข้าวของเราก็จะมีฝั่งหนึ่ง จะหนีบติดกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยหมากพลูบุหรี่นะคะ แล้วก็จะอีกห่อหนึ่งก็จะเป็นข้าวขนมกายสารแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ เอามาห้อยไว้นะคะ เป็นความเชื่อนะคะว่าเวลานั้นมาก็คือบรรพบุรุษของเราก็จะมา รับเอาห่อข้าวที่เรามาห้อยมาแขวนไว้ให้แล้วก็ ผู้ที่ไม่มีญาติทุกคนนะคะแล้วแต่ว่าเราจะอธิษฐานให้ใครนะคะ ก็จะมาห้อยตามต้นไม้ตามจุดต่างๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะห้อยอีกแค่ 2-3 อันนะคะ ที่เหลือเราก็จะเอากลับไปห้อยที่หน้าบ้านเราด้วยนะคะ สัก4อันนะคะ 4อัน 5 อันนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอากลับไปห้อยนะคะ แต่เราต้องเอากลับไปห้อยที่หน้าบ้านเราทุกครั้งนะคะ บรรยากาศของวัดก็จะร่มรื่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากค่ะ ฝนก็มาตกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรามาถึงบ้านเราก็จะมาห้อยไว้ตามต้นไม้ของเรานะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งรัวๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ